สวัสดีค่ะโกโก้เองค่ะ วันนี้โกโก้อยากจะมาพูดถึงกล่องความงามใหม่ล่าสุดของเมืองไทยเลยนะคะ กล่องนี้ก็คือ VIAVANITY ค่ะ เป็น Beauty Box กล่องสีม่วงน้ำเงินนะคะ สีเป็นสีที่โกโก้ชอบมากเลยชอบสีม่วงอยู่แล้วนะคะ กล่องนี้เป็นกล่องความงาม จริงๆ VIAVANITY อ่ะไม่ใช่เป็นแค่ Beauty Box หรือกล่องความงามนะคะ VIAVANITY เนี่ยเป็นเว็บไซต์ด้าน Beauty ครบวงจรเลย ก่อนจะเปิดกล่องให้ชมกันเนี่ยนะคะ ไปรู้จักกับเว็บไซต์ VIAVANITY สักนิดนึงก่อนค่ะ ค่ะก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี ไอ เวนิตี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ เว็บไซต์ VIAVANITY ก็จะโหลดขึ้นมานะคะ สีสันสดใสเลย มีส่วนที่น่าสนใจก็คือ Open Box Discovery นี่ก็คือ Beauty Box ที่เปิดให้ดูก่อนนะคะ มีหลายแบบหลายกล่องให้เลือกนะคะ แล้วก็มี Perfect Gift ก็คือ Gift Box เป็นเซตของขวัญนนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ Counter Brand จัดเซต แล้วก็ในส่วนของ Shopping ก็จะมีผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ต่างๆ มากมายให้เลือกช็อปกันค่ะ โดยที่สามารถเลือกจากด้านล่างนี้ได้เลย หรือว่าเข้าไปเลือกที่เมนูด้านบนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเมนูนะคะ มีบล็อก มีเกมให้เล่นด้วยนะคะ ในส่วนของ box เนี่ย หรือกล่องความงามเนี่ยนะคะ ก็จะมีแต่ละเดือนเนี่ยหลากหลายแบบหลากหลายราคานะคะ ก็สามารถดูได้โดยที่คอนเซ็ปต์ของเขาคือ Open Box ก็คือจะเปิดกล่องให้ดูก่อนว่าในกล่องได้อะไรบ้าง ไม่ต้องสมัครสมาชิกล่วงหน้าค่ะ มาดูกล่องล่าสุดเลยนะคะของ December เป็นกล่องรับคริสต์มาสนะคะ ด้านในมีผลิตภัณฑ์ขนาดทดลอง เก้าถึงสิบ ชิ้นนะคะ ก็ตามตามรูปเลยสามารถดูรายละเอียดได้ ในรูปนี้เป็นขนาดจริงนะคะ แต่ว่าของที่ให้มาในกล่องเนี่ยจะเป็นขนาดทดลอง ซึ่งจะบอกรายละเอียดไว้ทางด้านข้างค่ะ ว่าแต่ละอันมีอะไรบ้าง ขนาดกี่ มิลลิลิตร นะคะ สนใจก็กดหยิบใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ ค่ะ นอกจาก Beauty Box แล้วนะคะ VIAVANITY เนี่ยยังมีผลิตภัณฑ์ไซส์จริงด้วยนะคะ จัดเซตเป็นกล่องของขวัญ Gift Box นะคะ โดยที่เป็นผลิตภัณฑ์ Counter Brand เซตหรูหรานะคะ ก็มีหลากหลายแบรนด์ เช่น บี เอส ซี Estee Lauder นะคะ Chanel Shiseido Pure Natural นะคะ เดี๋ยวลองมาดูสักเซตหนึ่งดีกว่า มาดูเซตของ Shiseido กันนะคะ ก็จะเป็นขนาดจริง สาม ชิ้นเลยนะคะ จัดเซตมา มีแป้งไฮไลท์ อุ้ยสวยจังเลย เห็นของจริงแล้วชอบมากเลยนะคะ แล้วก็มีลิปสติก palette มีน้ำหอม ปกติราคา สามพันสองร้อย บาทนะคะ เหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ สนใจก็หยิบใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ มาดูส่วนต่อไปนะคะ เป็นส่วนของช้อปปิ้งนะคะ ซึ่งสามารถช็อปตามแบรนด์ก็ได้ว่าเราสนใจแบรนด์ไหนนะคะ มีแบรนด์ร่วมกับ VIAVANITY มากมายเลย ทั้งทั้งแบรนด์ High End แบรนด์ Drugstore นะคะ เรามาดูแบรนด์สักแบรนด์หนึ่งเลือกเป็น Shiseido ค่ะ ก็มีเซรั่ม มีเมคอัพ มีสกินแคร์นะคะ ให้เลือกมากมาย สามารถกดไปทางด้านขวาได้ด้วยนะคะ เราลองมาดูเซรั่มกัน ตัวนี้ปกติ สี่พันเจ็ดร้อย แล้วเหลือ สี่พันสองร้อยสามสิบ นะคะ หยิบใส่ตะกร้า หรือเราจะ shop by category ก็ได้ว่าเราอยากจะดูผลิตภัณฑ์ในหมู่ไหนนะคะ อย่างเช่นอยากจะดูผลิตภัณฑ์ในหมวดหมู่ของมาสก์ก็กดเข้าไปก็จะมีมาสก์จากหลากหลายแบรนด์โชว์ขึ้นมาให้เลือกค่ะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ อย่างตอนนี้เข้าไปดูของ Curon Collagen Crystal Mask ก็หยิบใส่ตะกร้าเหมือนกันนะคะ ถูกใจเรียบร้อยก็สามารถกดชำระเงินได้เลยค่ะ มาในส่วนของบล็อกบ้างนะคะ บล็อกเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลดีๆเกี่ยวกับความงามนะคะ ก็จะมีการอัปเดตเทรนด์มีอะไรอย่างนี้นะคะ มี Beauty Guru Must Have Item วิธีแต่งหน้าด้วยสีโทนพาสเทลนะคะ ก็มีอัปเดตอยู่เรื่อยๆ ความรู้ดีๆก็แวะเข้ามาดูในนี้ได้ แล้วก็มี Reward and Game ก็เป็นเกมให้เล่นนะคะ ตอนนี้เขามีให้กรอกข้อมูลส่วนตัวแบบสอบถามได้ส่วนลด สองร้อย บาทหรือไงเนี่ยนะคะ รายละเอียดลองดูในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะคะ VIAVANITY เนี่ยนะคะ มีจุดเด่นต่างจากเว็บไซต์อื่นก็คือตรงที่สามารถผ่อนสินค้าได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ สูงสุดถึง สิบ เดือนเลยค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ สินค้าเป็นของแท้แน่นอน แล้วก็ส่งด้วย Kerry Express นะคะ เป็นบริการส่งของที่มีผู้ส่งของเนี่ยมาส่งถึงบ้านเราเลย ถึงมือเราเลยนะคะ โดยที่จะโทรมาถามเราก่อนด้วยว่าอยู่บ้านหรือเปล่า ถ้าไม่อยู่เนี่ยสามารถนัดรับวันอื่นได้นะคะ ต่างจากการส่งไปรษณีย์ตรงที่ว่าถ้าไปรษณีย์มาแล้วไม่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะส่งใบรับไว้และต้องไปรับที่ไปรษณีย์นะคะ ก็เป็นจุดเด่นๆที่เว็บไซต์ VIAVANITY มีนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดกล่องคริสต์มาสกันต่อเลยนะคะ
ค่ะมาเริ่มที่แบรนด์แรกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลผิวนะคะ จาก Kineres ค่ะ Kineres เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องการดูแลผิวพรรณให้สว่างกระจ่างใสขึ้นอ่อนเยาว์โดยที่ไม่มีสารอันตรายนะคะ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีพาราเบน แล้วก็ไม่แต่งกลิ่นค่ะ ได้มาเป็นเซตเล็กๆแบบนี้นะคะ สามชิ้นด้วยกัน ก็มี Gentle Daily Cleanser นะคะ เป็นโฟมทำความสะอาดผิวหน้านะคะ มีส่วนผสมจากชาเขียวค่ะ โดยที่ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดไม่ทำให้ผิวแห้งตึงนะคะแล้วก็มี Eye Cream Eye Cream เนี่ยจะผสมไปด้วยเคราตินเข้มข้นที่สุดในลายนี้นะคะ คือ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ เคราตินจะช่วยให้ผิวลดริ้วรอยดูตึงเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็มีโลชั่นบำรุงผิวให้เนียนนุ่มสว่างกระจ่างใสนะคะ ก็ได้มาดีเลยนะคะ เป็นเซตเล็กๆ มีถุงมาให้ด้วยค่ะบำรุงผิวกันต่อนะคะสำหรับคนที่มีผิวมันเป็นสิวง่ายนะคะ เป็นแบรนด์ Papulex นะคะ ก็เป็น Moisturizer Oil Free for Acne Prone Skin ค่ะ เป็นครีมบำรุงที่จะช่วยให้ผิวชุ่มชื่น แล้วก็ลดโอกาสการเกิดสิวนะ ได้มาหนึ่งซองนะคะ ขนาด ห้ามิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็บำรุงผิวกันต่อนะคะ หน้าหนาวก็บำรุงผิวกันเยอะหน่อยนะคะ จาก Skin Aesthetic Product นะคะ เป็นมาสหน้า One Night Miracle Brightening Mask นะคะ เป็นมาสหน้าที่มีส่วนผสมจากวิตามิน อี วิตามิน ซี สารสกัดจากถั่วเหลืองนะคะ ก็ตามรูปนี้เลยจะช่วยให้ผิวเนี่ยดูเนียนนุ่มกระจ่างใสภายในข้ามคืนนะคะ ได้มาหนึ่งหลอดนะคะ ขนาด ห้ามิลลิลิตร ค่ะ หลอดขนาดนี้นะคะ เสร็จแล้วก็มาบำรุงผมกันนะคะ ได้มา สอง ชิ้นจาก Kerastase ค่ะ ได้มาเป็นแชมพูกับมาสก์ผมนะคะ Kerastase Protection Bain Chroma Active นะคะ เป็นแชมพูทำความสะอาดเส้นผมที่ทำสีได้อย่างสะอาด แต่ว่ายังอ่อนโยนช่วยให้สีผมเนี่ยไม่หลุดง่ายไม่ซีดง่ายนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนี่ก็คือ Kerastase Reflection Chroma Active Mask นะคะ ก็หลังจากสระผมก็มาสก์ผมทิ้งไว้สัก ห้าถึงสิบห้า นาทีนะคะ ช่วยให้ผมที่ทำสีเนี่ยดูดีขึ้นดูนุ่มนวลขึ้นแล้วก็สีติดทนนานนะคะ ได้มาอย่างละ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ ถัดมาเป็นเมคอัพนะคะ เป็น บี บี ครีมจาก Collection นะคะ ได้มาสี Medium Dark เบอร์สองนะคะ Brightening บี บี Cream Bright and Glow เนื้อ บี บี Cream เนี่ยเป็นสีเนื้อ นะคะ เบอร์สองนี่คือสีเข้มเขามีสองเบอร์ เบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ก็เกลี่ยลื่นปกปิดปานกลางนะคะ ดูชุ่มฉ่ำเป็นธรรมชาติผิวไม่แห้งนะคะ อันนี้ได้มาขนาด เก้ามิลลิลิตร ค่ะ ถัดมาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบ้างนะคะ จาก Hi-Balanz นะคะ Hi-Balanz เค ดี ที เอ็กซ์ Plus นะคะ เป็นอาหารเสริมที่จะช่วยดีท็อกในร่างกายนะคะ ก็ชงน้ำกินก่อนนอนนะคะ คุณสมบัตินี้ก็จะช่วยล้างพิษในลำไส้นะคะ เพิ่มจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ในร่างกาย ช่วยบำรุงตับ แล้วก็ขจัดเชื้อแบคทีเรียในกระเพาะปัสสาวะนะคะ มีส่วนผสมของกลูตาไทโอนด้วย ช่วยลดอาการแห้งจากการดื่มแอลกอฮอล์นะคะ ช่วยปรับระบบขับถ่ายให้เป็นปกติ คนท้องเสียง่าย คนท้องผูกก็จะปรับให้เป็นสมดุลขึ้นนะคะ ได้มาสองซองค่ะแล้วก็มาถึง Surprise Gift นะคะ แต่ละกล่องก็จะได้ไม่เหมือนกันนะคะ โกโก้ได้มาเป็นบัตรกำนัลให้ไปแต่งหน้ากับ Red Earth นะคะ หนึ่งใบ แล้วก็อีกอันหนึ่งได้มาเป็น tester จาก Dermaceutic นะคะ Dermaceutic เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ในเครือของ บี เอส ซี นะคะ ได้มาเป็น Age Lock Uplifting Essence นะคะ หนึ่งซอง สามมิลลิลิตร ค่ะ ด้านล่างของกล่องนะคะ ก็เป็นธีมคริสต์มาสนะคะ เขียวแดง มีซันตาคลอสด้วย น่ารักเชียว นะคะ ก็การตกแต่งของ VIAVANITY เนี่ยเขาก็ใช้ทีมงานเดิมจากกล่องเก่านะคะ ซึ่งทีมงานนี้เขาโกโก้ชอบเขาตรงที่ว่าเขาตกแต่งกล่องได้สวยมีธีมทุกเดือนเลยนะคะ ถ้าสนใจกล่องนี้นะคะ ก็ยังสามารถไปสั่งได้นะคะ สั่งได้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวานะคะค่ะก็ขอบคุณที่ชมโกโก้เปิดกล่อง VIAVANITY แล้วก็แนะนำเว็บไซต์ via vanity dot co dot th มาจนจบนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งกล่องที่เป็นทางเลือกให้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบผลิตภัณฑ์ beauty นะคะ สามารถลองได้เลยทั้งผลิตภัณฑ์ขนาดทดลอง หรือว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จัดเซตนะคะ หรือว่าไปช้อปปิ้งก็ไปดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท via vanity dot co dot th ค่ะ วันนี้โกโก้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ พบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ